สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ มื้อนี้ก็อยู่กับผมคือเก่าครับพี่น้องช่องมงคลเกษตรฟาร์มเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็มาขออนุญาตอีพ่อครับนี่ตอนเช้าๆครับได้ออกจากคอกครับนี่ ขออนุญาตถ่ายงัวเพิ่นครับ ขออนุญาตแนะนำตัวหน่อยครับอีพ่อ
ครับผมก็มาเป่าก็ได้เนาะ
พ่อพ่อเป้าครับอยู่บ้านเนี่ยครับพิกัดบ้านเฮา
ครับผม บ้าน พิกัดบ้านเฮาก็อยู่อยู่ในขับค่าของศรีสุวรรณกับดงสัมพันธ์
ศรีสุวรรณดงสัมพันธ์
ครับ
นะครับ
อยู่ในเขตของดงสัมพันธ์แต่ว่าเฮาอยู่พอแต่ว่าพ่ออยู่บ้านศรีสุวรรณอยู่
อ๋อ
แต่ว่าเขตติดต่อกันเขตบ้านเดียวกันนะ
อ๋อครับครับครับอีพ่อเลี้ยงงัวมาจักปีแล้วครับนี่
เขาจะแยกหมู่บ้านซื่อๆ แล้วก็เจ็ดปีแล้วครับ
เจ็ดปี
เจ็ดปี
อ๋อครับครับครับ
เจ็ดปี
เริ่มเลี้ยงที่แรกๆนี่พ่อเลี้ยงพันธุ์หยังครับ
แต่ อันไทยใหญ่
ไทยใหญ่เล่นบ่พ่อ
ไทยใหญ่ซื้อมาจากอันตลาดหนองนาไห้
อ๋อตลาดแถวบ้านเฮานี่เนาะครับ
เออตลาดบ้านเฮาหนองนาไห้
ครับ
พอซื้อมาใหม่
หลังจากหั้นก็เลี้ยงมาตลอดบ่ครับไทยใหญ่
เลี้ยงมาตลอดหลังจากหันมาก็ ซื้อมาตัวเดียว แล้วก็มาผสมเอา เอามาผสมเอาก็นอกจากนั้นมาก็เป็นว่าลูกคอก เนี่ย
อ๋อตัวนี้เป็นงัวลูกคอกบ่ครับนี่
ลูกคอกหมด แม่บอกลูกคอกลูกคอกหมดก็อยู่นี่
อ๋อครับแล้วแล้วพ่อพันธุ์ได้ได้มาแต่ไสครับซุมพ่อพันธุ์
พอพันพ่อเอามาจากข้อแรกเอามาจากบ้านนั้น นาพุนศัพท์
นาพูนทรัพย์
เป็นบามัน
บราห์มันร้อยบ่ครับ
บามันลอย
อ๋อครับ
เป็นบามันลอยว่าไงโยม แต่ว่าบามันลอยเอามาผสมไทยไงมันออกมาลูกนี้
เอามาแบบนี้เล่นบ่ครับ
เออออกมาลูกนี้เลยเนี่ยตัวแรกเลยพอผสมเลย
เดี๋ยวลูกแรกเล่นบ่ครับนี่
ลูกแรกเลยลูกแรกเลยของพ่อนะ
ครับ
ที่ซื้อมาจากบ้านเต่าหาเออซื้อมาจากกันน้องนาให้แล้ว
ครับ
ซื้อมาสามสามหมื่นสามแม่แรกมัน
สามหมื่นสาม
ครับแม่แรก
แล้วตัวนั้นขายไปแล้วบ่ครับ
ขายไปแล้ว
อันนี้อันนี้ลูกมันบ่
อันนี้ลูกแรกของมัน
ครับ
ลูกแรกของมัน ลูกแรกของมันจากหันมาตลอด
อันนี้ท้องอยู่บ่ครับงัวตัวนี้หรือว่าจั่งใดนี่
ออกก็ได้
อ๋อออก ออกตัวน้อยนี่บ่ครับ
นี่นะลูกนี่ตัว
เด้อครับพี่น้องเด้อ อาจสิบ่ชัดนะครับงัวเพิ่นอยู่ในคอกครับเพิ่นออกจากคอกแหน่บัด แล่นแม่นบ่พ่อ
แลนครับบ่ได้พอดีบัดมันแล่นมา
<laughs>
คือว่าแม่นี่เป็นแม่บอก
แม่บอกเล่นบ่ครับตัวนี้
ก็เป็นแม่บอกเลยเด้อคือว่างัวตัวนี้สิบ่ไปใช้บัตรนี่
ครับ
เข้าค่ากันเลยนะ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้บอกแม่นแล้วนะ
<laughs> อันลูกตัวนั้นเป็นลูกของผู้ใดน่ะพ่อ
ใช่
ลูกนี่ครับลูกน้อยนี่เป็นลูกของ
ลูกน้อยนี่ของเอาเอาเอาพอมาจาก บ้าน เตาโอเออเตาไหเหรอไปพอบ้านขับข้ากับโคกสว่าง
อ๋อสมโตแม่นบ่ครับ
สมตัวครับพอบ่เคยสมหลอดจักเที่ยเลี้ยงงัวมาเจ็ดปี
อ๋อครับครับครับ
ออกมาบ่เคยสมหลอด
ยามแล้งๆสิพ่อพากันไปกินหยังนี่ครับแล้งๆแบบนี้นะ
ก็ เกี่ยวหญ้า
นี่เด้อครับเกี่ยว
ผักบุ้ง
พ่อไปได้มาแต่ไสครับ
ผักบุ้งน่ะเอามาจากอันห้วยหลวง
ครับ ห้วยหลวง
เออนั่นเด้เอามาเมื่อวานนี่
ปะติโธ่
ผักบุ้ง
มันบ่มันบ่ใกล้เดะพ่ออีพ่อห้วยหลวงกับบ้านเรานี่
จักแล้วแล้วเอามาเมื่อวานนี่
นี่ครับ อั่น งัวผู้นี่เด้พ่อ
เมื่อผูลูกที่นี่
ก็ลูก ลูกแม่นี่แม่นบ่ครับ
ลูกแม่นี่ตัวที่สาม
ประมาณจักเดือนแล้วครับนี่ อายุเขานี่
สองปีสาม
สองปีสามเดือน
ครับนี่สองปีสาม
ผสมได้แล้วบ่ฮึพ่อ
นะ
ผสมได้แล้วบ่
ได้แล้วเด้ ได้สองสามข้อก็ได้คือว่าถ้าไอ้ได้
ได้สองสามม่านแล้วว่าสิบ่รึจั่งใด
เออสี่ม่านสี่ม่านที่ที่ผสมได้สี่ม่าน
อ๋อครับนะ อ๋อ
มีผลงานแล้วมีผลงานมันออกออกตัวใน
ครับครับมีผลงานแล้วเด้องัว
ก็แล้ว มีผลงานแล้วมีผลงานแล้วเพิ่นผลงานนี่แล้ว
ของพ่อมันเป็นลูกผสมบ่ครับรึเป็นบราห์มันแท้นี่ครับพ่อ
ลูก บ่ครับคือว่าลูกตัวนี้แม่นบ่พอที่แรกพ่อพ่อเอาว่ามันผสมใส่ไงแม่นบ่
ครับ
บาดมันนี่บาดนี่มันออกมาเป็นจังซี่นะ
อ๋อ ครับครับครับเด้อ
แต่ว่าพอว่ามัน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 สิออกมามันหลาย
มันสิออกบราห์มันเนาะพ่อเนาะ
เออหัวเพราะว่าหน้าตาเป็นว่ามันหมดนะ
อ้าวบ่ได้ครับทางนี้ ต้องถ่ายเรื่องในคอกนี่เด้อพี่น้องเด้อต้องจั่งซี้ล่ะประมาณ
หน้าตา
สูงประมาณร้อยสี่สิบห้านะพ่อ บวกลบนะ
ครับผม
คิดว่านะครับนี่
เออประมาณสี่สิบห้านี่แหละเพราะว่าพ่อสูงหกสิบเด้มันมันกับผสมหัวพ่อหลายพ่อกับผสมว่ามันหลายนะ
แล้วพ่อเลี้ยงงัวมานี่หลายหลายปีนี่พ่อมีปัญหาเรื่อง อั่น เรื่องโรคเรื่องภัยบ่ครับ
พ่อนี่นี่มาบางหันล่ะ
ครับ อั่น โรค อั่น โรคตุ่มเนี่ยของพ่อเป็นอยู่บ่ครับ
เป็นว่าเป็นแต่แต่ว่ารักษาเองหาย
รักษาเองแบบใดพ่อ
แบบว่าเอายาเอาหยังมารักคือจะว่าเขาเจ้ายายังดีจริงๆนะ
อ๋อ มาฉีดเองบ่รึจ้างเพิ่นมาฉีด
บ่ จ้างส่วนมากพอบ่ฉีดดอกเอาท่าเอา
ทาเอา อ๋ออ๋อครับครับโอ้
คือว่าหมอว่าขันฉีดมันก็คือว่าช่วงเขาฉีดฉีดจังซี่มันมีม่านจังซี่
ครับ
มีม่านลูกในท้องจังซี่อาจอาจจะกระทบลูกในท้องมันจังซี่นะ
ครับ อ๋ออ๋อแม่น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 ครับพ่อ
พ่อก็บ่กล้านะ
คันทาเอามันสิปลอดภัยกว่าแม่นบ่ครับ
เออพ่อว่าจั่งซั้นแล้วก็หมอเขาก็แนะนำให้ดีว่าคันคันมันมาเฮาก็บ่มั่นใจเฮาก็อย่าไปฉีดเพราะมันก็อาจจะกระทบลูกในท้องแต่ว่าซุมบ่ม่านพอฉีดอยู่
ครับ
คันม่านเฮาก็บ่กล้าฉีดเฮาก็บ่กล้าเสี่ยงเพราะว่ามันเทื่อสิได้เนาะ
เอาจั่งซี้ถามข้อสำคัญสำคัญเลยนะพี่ รายได้ต่อปีประมาณเท่าใดครับ ที่เลี้ยงงัวนี่ครับ
ต่อปี
เฉลี่ยต่อปีเลยนะพ่อ
เฉลี่ยต่อปีเพราะว่าคันโตออกมาคันจังซี่
ครับ
น้องมันน่ะโตออกมาเพราะว่าปีพ่อขายไปบ่หันกับโคมนั่นแม่ลูก
ครับ
ปีนี้ปีนี้ละ
ครับ
หกหมื่นห้า
หกหมื่นห้าเฉลี่ยเฉลี่ยต่อปีเนาะพ่อ
เออโคมนึง ต่อปีแต่ว่าแต่ว่าคันที่ขายก็ต้องแทบน้อยมันนั่นสองหมื่นห้าต่อปีก็ต้องได้โตแต่ละโตดิ
อ๋อ แต่ละตัวแม่นบ่พ่อ
เออ
คัน คันขายเป็นคู่ก็สิเพิ่มขึ้นอีกแม่นบ่ครับ
เพิ่มขึ้นอีก
อ๋อ
คือว่าโคมนี่พอกันนี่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 เห็นว่านี่โคมไม่น้อยนี่
ครับ ครับ
เขาก็ได้ปีสองเดือนโคมนี่พอตีหาหมื่นนี่
นะครับเด้อ
นี่นี่โคมนี่นี่บักนี่
ผู้นี่แม่นบ่ครับ
ครับพูดนี่นี่นี่บักนี่บักท่านว่านี่
ตัวผู้นี่ ตัว ตัวนี้ผู้แม่นบ่ครับ
ตัวนี้ฮูครับตัวคุณตัวคุณแม่
ตัวนั้นก็ ตัวผู้แม่
ครับตัวคุณแม่ตัว แต่ว่าแม่มันขายไปแล้วนั่นนั่นตัวนั้นแม่น่ะ
นี่ครับนี่เด้อครับนี่เด้อ
นั่นนี่น่ะ
ขายในคลองสิล่ะครับนี่เด้อคู่นี่ครับนี่คู่ตัวนี้ตัวแม่ครับตัวนี้ตัวผู้ครับเพิ่นห้อง
นี่แม่ ห้าสิบ
ห้าสิบครับ
เออห้าสิบคน
ต่อรองได้บ่อีพ่อนี่ต่อรองได้เนาะปัญหาพี่น้องเพิ่นสนใจเพิ่นเพิ่นก็สิโทรมาถามอีพ่อพ่อจังคุยคุยกับเพิ่นเด้อ
<laughs> ครับผม
ครับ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 
แต่
สุดท้ายนี่ถ้าแนะนำผู้ที่อยากเลี้ยงนี่พ่ออีพ่อมีคำแนะนำให้มือใหม่จั่งใดบ่ครับว่าเลี้ยงงัวมันเป็นแบบนั้นแบบนี้มันดี
แต่ว่าส่วนปกตินี่เพราะว่าสู่เลี้ยงงัวบ่ได้
สู้เลี้ยงงัวบ่ได้
เออถือว่าเพราะว่าคันเฮามีที่มีหยังนี่สู้เลี้ยงงัวบ่ได้อีหลีคือว่าเฮาไว้ลงทุนหลายคันมีที่เดะ
ลงทุนเทื่อเดียวมันก็ออกแม่แพร่ลูกกินทุกปีทุกปีทุกปี
เออ ขี้ร้ายว่านี่เพราะว่านี่คันมีแม่บอกจักสองแม่
ครับ
ปีละสามตัวตกปีมาปีละสามตัวตีตัวละสองหมื่นตกสองมา
ครับ
นี่จังซี่ตัวละสองหมื่นบ่ตกสองมาปีนึงฉะนั้นเฮาจะได้หกหมื่น
ครับ อืม ความคิดอีพ่อเราดีเนาะพี่น้องเนาะ
สามตัวเด้
ครับ
คันมีแม่บอกสามตัวแต่ว่านี่พ่อเลี้ยงตามธรรมชาติบ่มีที่มีทางเลยเดะนี่
อืม แล้วคือจั่งแบบนี้พ่อได้เสริมหัวอาหารอิหยังให้เขากินบ่ครับเป็นอาหารข้นเป็นก้อนเกลือเลียไปจั่งซี้
ก็แล้วแต่ ก็ธรรมดาแต่ว่าบ่ค่อยเลือเดะเออมาใส่ไว้ก็บ่ค่อยเลียค่อยกินมันก็แล้วแต่แต่ตามที่พ่อคิดว่ามันแล้วแต่สภาพของงัวคันมันสมบูรณ์มันก็สิบ่กิน
อืมครับครับเพราะว่า อ๋อ ครับครับ
นี่เทียบว่านี่พ่อจักปีลูกหาเด้นี่
ลูกห้าแล้วบ่ครับนี่
ลูกหาเด้
ลูกห้าคือหน้าสดแท้
เอาลูก <laughs> เอาลูกหาเอาหน่อยตัวหนึ่งตัวแรกขายไป
ลูกห้ายังหน้าสดหน้าใสอยู่ครับพี่น้อง
เนี่ยว่างวดลูกหาเนี่ยงวดลูกหา
อ่านี่ครับครับเบิ่งงัวลูกห้าเด้อ
เนี่ยงวดลูกหาเนี่ย
สภาพยังดีๆอยู่ครับนี่
หลังเปว่ามันจะได้ลูกลูกหา
สวยครับประมาณร้อยสามสิบเจ็ดเนี่ยประมาณนี้เนาะ
ลูกหานี่ลูกหานี่
เห็นบ่พ่อสูงประมาณร้อยสามสิบเจ็ด
เออ เออลูก
บวกลบเด้อพี่น้องเด้อ
นี่ลูก
งัวแม่นี่ครับงัวไทยใหญ่ครับ
แต่ใหญ่ผสมบามัน
สมบามันครับพี่น้อง
เออ คือว่างามที่สุดล่ะคิดว่า
งามงามครับเบิ่งเบิ่งหน้าตาเขาครับ
เออมันหน้าตา เออแม่บอกงามเพิ่นแต่ว่าบ่ไปไสเพิ่นนี่
รู้แล้วก็เลี้ยงงัวดีที่สุดบ่พ่อว่าได้กำไรทุกปีบ่ครับ
เพราะว่าดีที่ เพราะว่าดีที่สุดเนี่ยครับให้ทุกปีราคาเลี้ยงวัวบ่มีขาดทุน
อ๋อ บ่มีขาดทุนบ่ครับหนึ่งก็กินหญ้า
เออ กินหญ้า
กินเฟือง
กินเฟียงเออคันเขามีแนวเฮาไปหามาเสริมให้มัน
ครับ เป็นห้ำเป็นหัวอาหารก็เสริมไปนำแหน่นิดหน่อยบ่ครับพ่อ
เสริมไปได้นิดหน่อยคือว่าจังซี่คันมันมีลูกเขาก็ต้องมาเสริมให้มันแน่ว่าบำรุงลูกมันนำจังซี่นะ
ครับ
ลูกมันก็สิได้กินนมเอาหัวเสริมอาหารน้ำนม
ครับ
น้ำนมแล้วเขาก็อาจอาจสิประประประทบกับลูกมันให้มันลูกมันได้สมบูรณ์นำแน่
อืมครับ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 
มันก็สิเลี้ยงงัวเนี่ยคันเลี้ยงงัวงามเลี้ยงงัวคือกันอยู่แต่ว่าคันบ่งามมันก็ราคาบ่ดีเดะ
ครับครับครับโอ้
คือเสื้อผ้านี่ล่ะ
ครับครับ
คันกางเกงยีนคือกันอยู่แต่ว่าคนละราคา
แม่นแม่นแม่นพ่อ
เปรียบเทียบกับรีไวกับธรรมดาร้อยเก้าเก้านี่นะร้อยเก้าเก้านี่นะครับ
ครับครับ พ่อมีข้อคิดจั่งใดกับซื้องัวแม่พันธุ์แพงแพงมาเฮ็ดเอาลูก หรือว่าเราสิเอาแม่บอกถูกถูกแบบนี้ครับ
บ่ได้คันเราสิมันมีสองอย่างที่เลี้ยงงัวเราเลี้ยงงัวขายกับเลี้ยงกับซื้อมากับซื้อมาขายเลยจั่งซี้
ครับ
คันเลี้ยงงัวขายมันก็เราต้องหาแม่บอกที่งามๆแหน่จักหน่อยคันแม่งามลูกงามมันก็ขายง่าย
อ๋อ ครับ
แม่นบ่งัว
ครับครับครับ
อิหยังคือกันคันงามมันขายง่ายโลด
ก็บ่จำเป็นต้องว่าแพงรึถูกแม่นบ่ครับ
บ่จำเป็นต้องมาแพงแต่ว่าเราก็
ขอแค่ลูกมันออกมางามแม่นบ่พ่อ
บ่ต้องมางาม
อ๋อ ครับ ความคิดอีพ่อ
ขายใส่กันเลยก็ได้
ครับ
บ่เสียนี่ถามแม่แถวนี้มาขายใส่กันแล้วก็ได้เลี้ยงงัวนำกันน่ะแต่ว่าพ่อว่าคันเลี้ยงพ่ออยากให้แนะนำให้เลี้ยงงัว
ดีที่สุดแม่นบ่พ่ออา
ดีที่สุดเลี้ยงงัวนี่
ครับครับครับ
คือว่ามันก็ต้นทุนบ่หลายเพราะต้นทุนเทื่อเดียว
ต้นทุนเทื่อเดียวกินไปตลอดแม่นบ่ครับ
อืม กินไปตลอดเดะบัดต้นทุน
คันออก คันออกลูกมาตัวแม่ก็ออกลูกตัวแม่อีกก็ออกอีก ขายอีก ขายทุกปีทุกปีแม่นบ่ครับ
ขายอีกขายทุกปีลูกนี่ขายทุกปีเราสิขายบ่ขายขึ้นอยู่กับเราเราสิขายบ่เท่านั้น
กำไรล้วนล้วนบ่ครับ
ฮ้วยประมาณพ่อตีประมาณแสนหรือแสนสองนี่
ครับ
บ่ได้ซื้อจักบาทเดะงัวอยู่นี่
อืมนะครับ
บ่ได้ซื้อรถ <laughs> มันเป็นงัวลูกคอกแล้วอะนะคือว่าเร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 าต้นทุนทีเดียวคือว่าเราเราซื้อมา
ครับ
ลงทุนจักแสนหนึ่งเอา
ครับ
แสนหนึ่งสิได้สองแม่แม่บอก
ทุนนี่ได้คืนมาแล้วแม่นบ่ครับ
โอ้ยมันได้ขึ้นแต่ขาย
เหลือแต่กำไรล้วนล้วนบ่ครับนี่
ถ้าขายแม่มันขึ้นเอาคิดว่าแนวพอซื้อแม่มันมาสามหมื่นสามบ่
ครับ
พอมาขายแม่มันนั่นห้าหมื่นดิ
ครับ
แม่แรกที่พอซื้อมาสามหมื่นสามนี่
ซื้อมาสามหมื่นสามขายห้าหมื่น
เออ
กำไรเห็นแล้ว เห็นแต่ปีแรก
เห็นเห็นแต่ตัวแรกเห็นแต่แม่มันน่ะ
เลี้ยงมาเจ็ดปีแล้วบ่ครับนี่
เออ
ปัดติโธ่ กำไรล้วนล้วนเด้อพี่น้องเด้อครับ
จักโตนะนั่นคือการขายปีละโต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 นะ
ขายมานี่มันจักตัวครับจนนับหลงแล้ว
จะนับลงแล้วนะเออไม่ดีแล้วตัวนี้ก็เอาคันทีมนี่แปดสิบยังไงก็ได้อยู่แล้ว
กำไรล้วนล้วนครับ อือติ
เออ
โอ้ งามงามงามพ่องาม
แล้วกันเขาก็ให้หกสิบห้านั่นน่ะ
ตัวเนี้ย
เออ
บ่ทันได้ว่าแม่นบ่ครับหกสิบห้า
บ่ทันได้ว่า
อ๋อครับครับ
พอมันว่าทันได้ใหญ่จากมึงมันเนี่ยมันสิใหญ่ส่ำใดกันนะ
ทันได้เต็มปานใดเนาะพ่อเนาะ
โอ้ยก็สองปีเนาะงัวประมาณสามปีดิ่งเต็ม
อีกจักหน่อย อีกจักหน่อยเนาะพ่อเนาะ
เออเด็กน้อยยังว่าสิเลี้ยงเบิ่งคักๆ
ขอบคุณหลายๆครับอีพ่อ
ครับผม
อ่า สุดท้ายนี้เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามาชมครับก็อย่าลืมกดไลค์ครับ กดแชร์ กดติดตามให้นำแหน่เด้อครับ เด้อพี่น้องเด้อ
การเลี้ยงงัวดีที่สุด
ครับ
เนี่ยการเลี้ยงเฮาลงทุนบ่หลาย
ครับ
คันคันเปรียบเทียบกับปลูกอ้อยซื้อปุ๋ยซื้อหยังใส่กับเปรียบปลูกอ้อยลงทุนคือปลูกอ้อยนี่เพราะว่าสู้เลี้ยงลงทุนเลี้ยงงัวบ่ได้คันเฮามีที่ดิ
ครับผม ครับ <chuckles>
คันเฮามีที่มีทางจังซี้ล้อมรั้วแล้วก็ปล่อยเข้าไป
ครับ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 
หาหญ้าหาเฟียงมามันเสริมไว้แน่นั่นเด้ตัวไหนน่ะ
ครับ
เราได้ปีได้เจ็ดโตพุ่น ลูกมัน ว่าแต่ว่ามีแม่บอกใกล้ๆแน่อย่าแม่บอกขี้ไล่เลี้ยงงัวเลี้ยงเลี้ยงงัวขายน่ะ
อา
ก็ไม่ซื้องัวขาย
ครับ
งัวมีสองอย่างซื้องัวขายกับเลี้ยงงัวขาย มันผิดกันอยู่ดิ
แม่น ซื้องัวขายก็คือนายฮ้อยแม่นบ่พ่อ
เออในห้อยซื้อมาขายไป
นายฮ้อยซื้อมาขายไป ซื้อมาขายไป
เออ คันเขาซื้อคันเขาเลี้ยงงัวขายเดี๋ยวเขาเลี้ยงไว้ปีหนึ่ง
แบบ แบบนั้นคือบ่มีความผูกพันกับงัวแม่นบ่ครับซื้อมาก็ขายไป
บ่มีความผูกพันกับงัวเออซื้อมาขายไป
ซื้อมาก็ขายไป อ๋อ ครับครับแม่นแม่น
เลี้ยงเลี้ยงงัวขายนี่ผูกพันกับงัว อยู่คุกคีกับมัน
ครับ
เออ เอาแต่ออกมาก็ต้องมีกำไรโลดคันซื้อว่าคันเลี้ยงงัวขายนี่
ครับ
คันเลี้ยงงัวขายก็มีขาดทุน
<laughs>
ออกมามีกำไรเลยล่ะ
ครับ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 
เออ
โอ้ ความคิดดีดี ความรู้ดีดีจากอีพ่อเราเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ
เอาอีหลี เลี้ยงงัวขายนี่กับซื้องัวขายมันคนละอย่างกันดิ
เอ้า ก็มีข้อคิดหลายอย่างหลายแนวครับ คลิปนี้ครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับ เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง
ไอ้เราเอาความกินยาลูกก่อนกินยาลูกเนาะบัดเนาะ
สวัสดีครับ